สำบายดีพี่น้อง
สบายดีเด้อพี่น้อง
เอามาแต่โคกแล้วพี่น้องเอ้ย เห็ดเฮาก็ได้หลายเติบ
ได้หลาย
ก็สิแบ่งไปให้บ้านหลังสีเขียวพี่น้อง
แบ่งปันกันแกง
ไปเจ้าไก่โคกนี่
เฮ็ดรวมๆ ดอกสิเอา
เห็ดรวมๆ พี่น้อง เห็ดเผิ้ง เห็ดละโงก เห็ดน้ำหมาก
เขาก็ยาเจ้าบ่นะ
บ่ เกลือเอาไว้แกงก็ได้ ถ้าแกงแต่มันน่ะนัวขนาดได้เห็ดเกลือนะ
ข้าวจี่กินยังนัว
โอ้ย
เอาเห็ดให้เพิ่น เอาเห็ดนี่ เขียว เห็ดเผิ้งนี่เนาะ เผิ้งนกยูงเขาเคยกินอยู่
เอาเลยนะ ละโงก
ไข่หิน เอา
เผิ้ง
ไปฝากเนาะ บ่เคยฝากจักเทื่ออะ เฮาก็กินอยู่ ก็ได้กิน
แล้วก็กินอยู่ตลอด
กินหลายมื้อพุ่นสิ มันออก แกงอยู่แท้บ่
จะดอกงามดอก เมื่อนี่ก็บ่ต้องให้เพิ่นล้าง บ่ต้องให้เพิ่นขูดดอก มีแต่เทใส่ในก็ได้
ล้างๆ แล้วก็
แกงเลยนะ แม่นเนาะ พอเฮาก็ได้กินประจำ ดอกใหญ่ๆ หนาๆ เนาะ เลือกเห็ดน้ำหมาก เห็ดละโงกเนาะ
ละโงก ละโงกบานนี่เนาะ เฮาก็บ่ได้หลายไข่ปานใด เฮาบ่ได้หลายดอก จุ่มมันบ่ได้หลายปานใดพี่น้อง
มีแต่บานมัน
ได้สี่ห้าจุ่มเนาะ
ได้สี่ห้าจุ่ม
มันก็บานมันหลายมัน
เห็ดไข่ก็ให้แล้วเนาะ
เห็ดไข่
หอม โอ้ย โอ้ย ให้มันแตก
ฝรั่งนี่หันบ่
แล้วสิไปไส แล้วก็เป็นแม่ครัว
เขาน่ะเนาะ ที่เขาบอกเพชรว่าสิทำเห็นไหม ที่เราจะลงเขา
ดอกบานมันเอาอยู่
เอาให้ดอก โอ้ย ดอก
บานแกงใส่กัน
โอเค พอแล้วบัดนี้ เต็มถุงละ
ดูมันอยู่ลุ่มเลย
จูมันอยู่ลุ่มพี่น้อง แบ่งให้เพิ่น
ยังบ่พอแกง เก็บให้ เฮาก็พอดีแกงแรงหนึ่งหั้นแหละเฮา
กินคุมื้อแล้วครับ ไว้พี่น้องเอ้ย
กินก็กิน ตอนเช้าก็กิน
ยังมีอีกแล้ว มันบาน เปิดแล้ว เอาเรือสองจุ่มไป โอเค พอเนาะ
พอแล้ว ถ้าพี่น้อง
พอดีแกงหนึ่ง ผักติ้วใส่อีกก่อน
ผักติ้วใส่กล่อง หนังหนักนิด แกงเลยบ่ แล้วผักติ้ว ไว้ใช้เป็นนู่นมาโขก เขาใส่แกงเห็ด
พอดีเลยพี่น้อง
ยอดมัน
มาเป็นกะแกง
เอาละไปพ้อกันอยู่บ้านหลังสีเขียวพี่น้อง แล้วก็สิเลยไปเฮือน เฮือนดีเลยพี่น้องเอ้ย
ไป
คนสิถ่ายอยู่นะ
ฮอดแล้วพี่น้อง เอาไปเจ๊ดำ ไปแกง
ไปได้เฮ็ดนะ
ห้าวนี่ไปหา
พี่น้อง
สาว
หากระได ไปหากระไดเฮ็ดนะ
เฮ็ดรวมเลย เฮ็ดผึ้ง เฮ็ดละโงก
กลายมามื้อเช้าเฮ็ดก็เจ้าได้เฮ็ดเต็มกระตามื้อ
แม่ครัว ของไผมานั่งอันนี้
ขนาดที่ได้กระ ขนาดที่ได้กระ ไปเรียนดีบ่เรียน
แม่น นั่งสิไป บ่มีอยู่อ่ะ เขาอันนั้นเวลานี่
แล้วพี่น้อง บ้านหลังสีเขียว อยู่ห่มม่วงคือเก่า ตกกะแล้วบ่
ยัง
เฮิงบ่ได้สิตก
มาตกไปได้
สี่ตาแล้วนะฮะ
น้ำมันก็ยังพันได้
แล้วเราไปซื้อมื้อนั้นบ่ได้บ่ ยังบ่ได้อยู่พี่น้อง
น้ำมันนะ
ก็ฮอดหลัก 3 ยังบ่ได้น้ำมัน
เด้เขาเปิดอยู่เด้
เขาเปิดอัน
เปิดทุกจุดนะ
ชั่วโมงเดียวจั่งใดค่าน้ำมันน่ะ
บ่นะ
หรือน้ำมันมาหลายแล้วบ่ปานนี้
มาแล้ว เปิดถาวร บ่เปิดแต่หลัก 35 นั่นแหละ
<laughs>
มีเปิดแต่หลัก 35 บ่
บ่
บ่ได้เปิดแต่หลัก 35 ปากซองนี่เปิดเบิดแหละ บ้านละหกก็เปิด เปิดเมื่อคืนละหก
ซื้อถึงได้เราพอไปมื้อใดก็สอง
เขามาเด็ด เขามารอบดึก
กลางคืนเขามาส่งกลางคืน
เขามาส่งกลางคืน มื้อไปกินเงิน กินเบียร์อยู่
น้ำมันอยู่ หากอยู่ปากซองนี่มีน้ำมัน แต่ว่าเขาเปิดบ่โดน น้ำมันแดงน่ะมี แต่น้ำมันรถไถนั่น เปิดแค่ชั่วโมงเดียวหนึ่งปิด
เปิดแค่ชั่วโมงเดียว เขาว่า
มื้อละชั่วโมงไปถามพนักงานปั๊มนะ
ถามพนักงานเขา
เออ
เขาอนุญาตให้ขายมื้อละชั่วโมงมาเอาแต่เช้าบ่
เปิดประมาณ8 โมงหา9 โมง
เนาะ ถ้ายามแล้งน่ะมีบ่มีกักดอกเพราะว่าบ่มีไผแข่งอยู่นาเนาะ แต่ว่าน้ำมันรถจักรนี่เขาปล่อย ว่าคนขี่ตลอดเด้ รถไถบัดสิเท่าไหร่ล่ะลิตรหนึ่ง18 500
18
18 900เนาะ
แถวนี้แหละ18 19นี่แหละ น้ำมัน แพงขนาดพี่น้องเอ้ย
ว่าหามา
18 200กว่า
บ่
ละว่านะ
กลายมาวัน
ค่ะอีกจักหน่อยบ่
กระตุกเกิดขึ้นแบบ ทั้งบักมดนี่
มือไปนะ
ก็บ่ให้หลายได้เขาเจ้าให้นะ ให้ผู้ละ300,000เท่านั้นได้
เขาปล่อยนะ
คนละ300,000
โอ้ปล่อยร้านแล้วคุณมึง
บ่
คนละการเนี่ยที่มันไปบ่ทันเลยที่
บ่ทันบ่ได้
ไปซื้อเอามือเนี่ย
ไปซื้อไป
เขาส่งกับถั่วไปแหละ
แสดงว่าน้ำมันมาล็อตนี้มันมาหลายเนาะ
ได้น้ำมันไทย
อืม
มันมาหลายๆก่อน
น้ำมันมาแต่ไทยบ่ คือว่าไทยก็ลิตรละ50 บาท
แม่
ให้มันลงอันก็เจ้ามันสิลงลิตรหาพันอยู่
น้ำมันรัสเซียนี่
น้ำมันรัสเซียบ่ทันมา
เดือนหน้า
น้ำมันรัสเซียมาก็เดือนหน้าเฮาก็ดำนาตัวเดือนหน้า
หน่วยได้มาได้กะคนไหนตกหน้าคนไหนไข่
ห่วยเฮาแหละสิดำ <laughs> สี่ตาพุ
ดำโลดจ้างเด้อวัน300
แม่น
โอ้
โอ้เงินสิซื้อน้ำมันที่รถยังยากเลยนะ
ห่วยขายเขาแล้วขายเขาเคี้ยวแล้วเหรอ
ไอ้คล้ายเขาเคี้ยวเลยจ้ะคนบ่เป็นใจเพราะยังก็สิรู้ปะโทเลย
ขายข้าวเจ้าก็ได้
ไปดำหน้าหลักอย่างนะพี่น้อง
เออ
เขียว
อืม
เออ
ดำก่อนก็ได้ ไปดำหลักอย่างเอาดอก ก็แม่น้องเทนแน่ แม่น้องเทนว่า
แล้วมาแต่คุณบ่ บ่ แล้วมาแต่คุณคุณ
ไปลง
อืมบ่ อืม อารมณ์แค่นี้ เอื้อยก็บ่อยู่ซัก
เธอไปใส่กับหัวหน้านะ
จักจะไปใส่น่ะก็ไปกันขู่ไปขู่มา
บ่มีน่ะอยู่เฮือน
มันนี่เขามันนี่
อืม
อืม
มันพาหลานกับลูกกับเมื่อบานตัง
บ่าวสิน
สวยๆบ่
สามคนเนี่ยอันนี้ก็ได้
อืม
ไผก็มีเวียกไผเวียกมันพี่น้องเอ้ย
อืม
ให้เป็นบอลนี่มันห่มเย็นสบายหน่อย
เหงื่อแตก
หน่วยได้กระโดดโชว์หน่วยใส่กระโดดโชว์
เย็นแต่คือแต่เลยบ่
ห่อนก็ห่อน
กินม่วงสุกเด้เนาะ
ขนาดเปิดพัดลมยัง
เบิดแล้วยา
สั่งเนาะ
เออ ไปบ่ อุ้ยหอดเลยหอดเด้
มาฮอดแล้วพี่น้องเฮือนดีปู่ เป็นน้องของแม่เฒ่าพ่อแล้วพี่น้อง เพิ่นก็ได้เสียตอนแลงเว้าตอนจัก
2 ทุ่ม
2 ทุ่มวานนี่พี่น้องเอ้ย
มามาทุ่งน่ะ
ถือโทรศัพท์ เพิ่นเฮ็ดกินก็สิเป็นเนื้อหมูพี่น้องเอ้ย นั่นแหละ ถุงใหญ่ๆ แล้วพี่น้องบรรยากาศงานศพอยู่ฝั่งลาวก็สิประมาณนี้ล่ะ เฮาบ่ได้เข้าทางในเพราะว่าเฮาเข้าไปแล้วพี่น้องไปเฮ็ดต้นแล้วแล้วแต่ว่าบ่ได้ถ่ายคลิป คือบ่อนเฮาที่บ่เคยเฮาบ่เคยถ่ายแล้วก็ เฮาก็ บ่กล้าถ่ายดอกพี่น้อง อยู่ถ่ายแบบ แถวไร่แถวนาแถว แบบว่าเป็นอิสระของเฮาเองนะเฮาก็กล้าถ่ายอยู่ มีถ่ายให้เบิ่งบริเวณภายนอกพี่น้อง มาเลย รุ่นโซกพี่น้อง แล้วก็ เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินพี่น้องเอ้ยเป็นนั่นแหละ ย่อข้าวแขกที่มาร่วมงาน และพี่น้องบรรยากาศงานศพ ครึ้ม งานศพปู่อะไรพี่น้องเอ้ย ปู่ก็คือน้องของย่า น้องของพ่อน้องของให้บอกไป น้องของแม่เฒ่าพ่อนะพี่น้อง เพิ่นก็ อายุเพิ่นก็เท่าใดเราก็บ่รู้พี่น้องเพิ่นก็เฒ่าเติบประมาณ 70พู้นแหละพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณที่เข้ามารับชม ไปแล้วพี่น้อง